เห็นไหมนี่เห็นแม่ไหมนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ครูเปิ้ลสายฝอครูเปิ้ลสวีเดนนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าครูเปิ้ลอยู่ที่ Gamla Stan นะคะ เรียกว่าถ้า ก็คือเป็นย่านเมืองเก่านะคะของประเทศสวีเดนหรือใจกลางกรุงสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของประเทศสวีเดนนั่นเองนะคะ คือต้องบอกว่าวันนี้นะครูเปิ้ลมีโอกาสได้มาทำธุระ ต้องเรียกว่ามาทำธุระ ที่สถานทูตไทย เรียกว่าอะไร Royal Thai Embassy นะคะในกรุงสต็อกโฮล์มคือมาทำมาต่อพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยน่ะก็เลยต้องมาที่สถานเอกอัครราชทูตนะคะไทยณกรุงสต็อกโฮล์มนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสแวะมา ก็เลยมาคือปะปาริกาเนี่ยเขาต้องการอยากจะมาซื้อหนังสือที่เป็นแนว fantasy books นะคะ ซึ่งมันมีขายร้านใหญ่เลยก็คือด้านหลังครูเปิ้ลอยู่เห็นไหมเป็นร้านหนังสือที่แบบเป็นร้านหนังสือข้างในใหญ่มาก แล้วก็มีทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับหนังสือแฟนตาซีอะไรก็ตามทุกภาษาสวีเดนนานาชาติ international อ่ะนะคะอุ้ยน้องเซ <laughs> นะคะอยู่ก็เลยต้องแวะมาแล้วก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ ให้ดูมาน้องเซกินนมเด็กกินนมดีๆกินนมกินนม กินนมลูกนม เอามาหม่ำนมเลยมาหม่ำนี่ตอนนี้แม่เปิ้ลนะคะ <laughs> เปิ้ลเองก็รอปะปาริกาเขาอยู่ข้างในเพราะว่าพอดีน้องเซเนี่ยหิวนมก็เลยแม่ก็เลยพามานั่งกินนมรับ ข้างนอกก่อน ต้องบอกว่าในสถานการณ์ช่วงโควิดนะคะ ลองดูนะ ข้างหลังเปิ้ลอะจริงๆอะตรงเนี้ยจะเป็นช่วงแบบคือเขาเรียกว่าไฮไลท์ของประเทศสวีเดนเลย ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวหรือใครก็ตามที่มาเที่ยวประเทศสวีเดนนึกออกไหมคุณต้องมาที่นี่อะ Gamla Stan นะคะ Gamla Stan ก็คือย่านเมืองเก่า แล้วดูคือตึกรามบ้านช่อง คือไม่ใช่คือเขาเรียกคล้ายๆกับ ถนนเฮ้ยอุ้ยตายลูกอุ้ยหกเซไปทิ้งนมเลยอ่ะ มันหกแล้วลูก <laughs> แม่ไม่สนใจดูหกแล้วมันหกค่ะลูก ทำไมเราทำนมนะหกล่ะคะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ถ้าเรามาเที่ยวถูกไหมคุณจะต้องมาที่นี่อ่ะ คือต้องเป็นที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าทุกคนจะต้องมาในย่านเมืองเก่า เพราะว่ามันอยู่คล้ายๆกับติดกับถนนที่เป็น shopping street อะค่ะ Drottninggatan อะก็คือเป็นถนนช้อปปิ้งอะว่าไปแล้วคือถ้าเกิดเป็นหน้าที่คือถ้าเป็นช่วงไม่มีโควิดอะสองถนนข้างทางเนี่ยค่ะ ตรงถนนที่เดินเนี่ย คนเยอะแน่นอนแล้วก็ทุกร้านรวงจะต้องเปิดแต่ตอนนี้คือร้านซะส่วนใหญ่อะไม่มีร้านไหนเปิดเลยนะคะ หรือว่าบางร้านก็จะแบบว่าเซลล์แบบ 30% 50% ไปเลยอะไม่แน่วันนี้เดี๋ยวลองดูว่าเราอาจจะ หาของที่แบบว่า หาเรียกว่าเจอร้านที่แบบว่าราคา ราคาถูกแบบ sale sale แต่ว่าจริงๆถามว่ามันถูกไหมจริงๆราคาของที่ในเมืองสตอกโฮล์มในเมืองของย่านกรุงเก่าเนี่ยมันแพงอยู่แล้วไงต่อให้มันลดราคาน่ะมันก็จะค่อนข้างเป็นราคาแบบราคานักท่องเที่ยวค่ะราคานักท่องเที่ยวสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะมารับชมกันเนาะ อุ้ยนก <laughs> นกบินนะเซอ้าวทีนี้ให้ดูคือตอนเนี้ยเราเพิ่งจะอุ้ยเด็กๆเด็กๆให้ดูเด็กๆฝั่งนู้น เด็กๆเขามาจากโรงเรียนน่าจะเป็นเด็ก กำลังจะไปสนามเด็กเล่นแน่เลยคิดว่านะคะเด็กๆเขามาเป็นแก๊งขบวนเลยมากับคุณครูเนาะจะเล่าให้ฟังเนี่ยอาเปิ้ลให้ดูนะ ทุกคนค่ะ เนี่ยคือที่เปิ้ลยืนอยู่นะคะ เดี๋ยวนะนี่น้องเซอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องเซสวัสดีนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงค่ะโชว์ไว้ก่อน นะคะก็เป็นอันนี้เป็นหน้าร้าน Science Fiction นวนิยาย Bookstore อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะเนี่ย Science คือมีหนังสือ แล้วก็มี คือตรงเนี้ยเห็นไหมไม่มีคนเลยทุกคนค่ะทุกคนหายไปไหนหมด <laughs> คนไม่ค่อยมีจริงๆคือคนคำว่าคนมีเนี่ยคือคนจะต้องเดินแบบเยอะมากอันนั้นเห็นไหมร้านอย่างนั้นร้านนั้นก็เซลล์ 30% นะคะ นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง summer นะคะอากาศก็ไม่ค่อยเย็นมากอุ้ยน่ารักมีแต่คนสวยๆน่ารักน่ารักเนาะอันนี้เปิ้ลให้ดูอันนี้เป็น Espresso House อย่างเงี้ยคนก็นี่ปิดนะเนี่ย Espresso House ปกติ Espresso House นี่อารมณ์แบบเหมือนอเมซอนบ้านเราอะเนี่ยคนจะต้องแบบนั่งเต็มแล้วอะ Espresso House ก็คือเป็น เอาน้องเซอ๋อลืมไป <laughs> ทำไมเซ นี่อะค่ะนับ ง่วงเขาง่วงถึงเวลานอนแล้วที่สวีเดนตอนนี้น่าจะประมาณเกือบเที่ยงแล้วค่ะเดี๋ยวให้ดูต่ออีกฝั่งนึงเรายังเดินไม่ถึงไหนเลยนะเปิ้ลยังมาเนี่ยค่ะตึกก็จะเป็นประมาณนี้นี่เราจะเดินต่อไปอีกข้างหน้านะคะเนี่ยแต่มันไม่มีร้านไหนเปิดเลยทุกคนค่ะเอาเดี๋ยวให้ดูมันมืดๆล่ะ เนี่ยมันแบบเปิดน้อยมากอย่างร้านตรงนี้ใกล้ๆเป็นร้านอ๋อร้าน Burger and Beer อันนี้เปิดอยู่ นะคะ ร้านขายของ gift shop อะไรฝั่งนู้นอะบูติกก็เปิดอยู่แต่ว่าเปิดน้อยดูสิมันไม่มีคนจริงๆเห็นไหมคะ มันไม่มีคนเลยทุกคนแล้วเขาคือมันจะมีคนได้ไงเนาะคนเขาก็ไม่ค่อยมาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดอะค่ะนักคือตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวเพราะว่าสินค้าคือค่าที่เช่าต้องบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นที่แบบในกลางเมืองเหมือนแบงคอกเหมือนสยามอารมณ์แบบอารมณ์เหมือนสยามบ้านเราเนอะปะคืออารมณ์แบบสยามเลยนะคะสยามคืออันนี้ก็คือเป็น shopping street ว่างั้นเถอะเป็นย่านถนนคนเดินย่านเมืองเก่าเดี๋ยวเดินต่อไปอีกก็จะเป็น เขาเรียกว่าตึกสามสีที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ที่ย่านเมืองเก่านะคะก็สวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันสวัสดีพี่หาไทยทิพย์สวัสดีพี่วาสนาสวัสดีพี่นัตตี้เอาป้าป้า เออมาเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีพี่ดารุณีสวัสดีพี่อนุมา สวัสดีค่ะ
Shall we go get ice cream for you?
Yeah, but what about your book?
No, I'll have to look a bit more, but I don't want you to wait for so long, so I'm gonna order it instead.
เป็นไง อ๋อ Is it they close?
Yeah. So
Yeah, I tell to everyone that
it's Corona.
I show to everyone like how, yeah,
<laughs> Mm.
how is here คือ it's like a little
Mm. Yeah.
people.
Oh yeah. Usually there's a sea of people.
Huh?
A sea of people.
See,
Sea, like in the sea, water.
crowd people you mean? คือปกติอย่างที่ริกาดบอกซีคือเหมือนคนแบบ
Yeah, but yeah.
เยอะยิ่งกว่า
Yeah, a sea means that there's a lot.
อย่างนี้นะคะ a lot
You cannot even move.
พี่ลิกาบอกว่าถ้าเป็นช่วงที่ไม่ใช่โคโรนา
That much.
คือเดินไม่ได้เลยจะแบบคนเยอะมากจะเดินแบบไหนไม่ได้ นี่นี่นี่อันนี้ถ้ามาต้องมากินอันนี้นะเป็นอะไรโดนี่ this one, right? Ben and Jerry.
No, I was thinking of
This one is good. อ้าว
yeah, but I was thinking of the soft ice cream for Selena.
Soft ice cream อ่ะฮะอันนี้ but this one is คือร้านเนี่ยคนกินเยอะมากเนาะ When it's normal time, it's like a
Mm.
lot of people eat this one,
Yeah.
eat this Ben and Jerry flower คือมันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ Shall we check? ชอบชอบร้านนี้เปิ้ลชอบมาอะไรก็จะมากินแบบคล้ายๆกับวาฟเฟิลวาฟเฟิลไอยอันนี้เขาเรียกอะไรวะ นี่นี่อยากกิน Look at I want to eat this one. เหมือนคล้ายๆกับวาฟเฟิลสิงคโปร์หรือเปล่าวาฟเฟิลฮ่องกงอ่ะ บ้านเราอ่ะ อันนี้อร่อย นี่เขาใส่เป็นไอศครีมดูเป็นแบบนี้ด้วย
You want like that?
I want, yeah, I want to eat like this. It's like a Hong Kong waffle that we have in Thailand.
Okay. Okay.
I can take, but we can check the soft ice cream.
I won't like this either.
อ่าฮะโอ เค
So we can buy for us, and then we buy that for Selena.
Yes, yeah, buy that for this one. เดี๋ยวพาไปดู
The soft ice cream.
เห็นธง สวีเดนไหมสวีเดน flag ก็จะเป็นสีนั้นนะ
Yeah.
blue and
Yellow.
yellow. <laughs> โอเค อันนั้นอันนี้นี่ I want, is this milk smoothie, milkshake? นี่ เปิ้ลชอบแบบเนี้ย
I have no idea, maybe.
Maybe milkshake, but we can check this one first. นี่ไงเธอทุกคน อันนี้ไอติมแบบคนกินเยอะมากนะ Ben and Jerry นะคะ อ่ะ มา we can check this one. เฮ้ย look, they have as well.
Double waffle, yeah.
Yeah. เฮ้ย ร้านนี้ก็มี maybe.
Then we buy it all from here.
Yeah. คือร้านนี้มีเยอะเออมีเหมือนกันเลยค่ะทุกคน I would like to take เอาอะไรดี เอา banana นี้แล้วกันเนาะ นี่
Oh, you don't want the strawberry white chocolate?
Strawberry white chocolate. What about this one?
Banana, Nutella, one scoop of ice cream, vanilla.
Can we, what about
They have more.
You wanna check inside?
I don't know. Maybe I have the same.
The same, the same เนี่ย
And let's take from here.
เออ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 
Ja, vi kan ta. Which one?
เอานี้แหละ เอานี้แหละอ่ะ I take which one you like?
Nej, men det är inga problem.
I can take this one or maybe <laughs> เลือกไม่ถูก
Ja. Choose one! <laughs> That one or that one.
Don't เสียงดังแถววะ You, what about you?
If the menu doesn't fit you, you just choose two scoops.
<laughs> Okay, that's good.
Yeah.
So you're not
Jag
อ่าฮะโอเค โอ เค
vill ha en brownie.
เลือกไม่ได้
Ja.
นี่ให้ดูให้ดู ทุกคนสวัสดีค่ะอ่าฮะพี่ลิกา don't shout on me นี่มันเสียงดังวะ
Why?
I take this one. นี่นี่นี่เนี่ย I want this one. What's that? Why?
White chocolate raspberry?
They don't have?
Yeah, they have, but
No, it doesn't seem that they have. Maybe I take this one.
yeah, but I was thinking,
เอานี้เอาสตรอเบอรี่นี่
if you want the strawberries or what.
นี่ I take this one.
Strawberry and strawberry.
No, this one, but with banana
Okay.
on. เออ
Yeah, okay. Banana Nutella.
เดี๋ยวสั่งได้สั่งได้
Ja.
อ่าฮะ
Ja.
Banana Tella, but
Yeah.
this one.
Yeah. The ice cream wishes.
เออ
Sen tar vi en liten mjukglass också i
เฮ้ย we can eat together.
bägare. No, I want one. I want my salted caramel.
I cannot hold this. อะไรวะ Look at you.
En liten i bägare med.
Ah.
So you order two?
Yes.
Only two. It's not for Selena.
And a little one for Selena.
Little one for Selena. This one, like this one.
Yeah,
It's okay. Selena can eat with me. Don't worry.
it's done already.
อ่าฮะลิกาดเนี่ย she gonna sleep.
<laughs> It's ice cream time.
อ๋อวาลิกาดนางแบบ
1, 9, 3.
เลือกไม่ได้ ทะเลาะกันทุกที สั่งมาเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยอันนี้ว่าเป็นยังไง
Det tar
เอามา
Ja, då, det är inga problem.
ป๊าป๊าเอามา
Som sagt, vi bygger dem som ni vill.
ป๊าป๊า give to me เอามามาละอะไรเนี่ย
Ja.
For Selena.
Yeah.
It's like a milk chocolate.
<laughs> Yeah, it's numb numb.
ยำยำเป็น ไอศครีมนมเนาะ milk ice cream.
Yeah, milk ice cream. Nope.
เอามานับมา เอาทักทักขอบคุณค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอา she can take it.
Eat by yourself. It's just that.
Yeah, she can. เอาลอง try ให้ลองดิ <laughs> ไอศครีมนมกินได้ไหม
Num num.
น้ำน้ำโอเค
<laughs> Oh, crazy.
You hold it, but careful.
Uh, Oi.
มันจะได้ไหมเนี่ยลูก <laughs> ดูนะทุกคน ไม่มีคนค่ะ Corona time ที่เนี่ย ปกตินี่เป็นร้านแบบของฝากเป็นร้าน
We got.
Dream Catcher ร้านนี้คนจะเยอะมากแล้วเป็นนี่ร้านนี้ขายพวกของเนี่ยปิดหมดเลยเห็นไหมนี่ปิดปิดปิดเนี่ยจะเป็นร้านขายครับของฝากของที่ระลึกของดีของดังที่สวีเดนมาเดินย่านนี้ก็คือได้ครบแล้วที่สำคัญร้านอาหารที่นี่นะคะ เยอะมาก It's very nice restaurant around here, okay?
Yeah.
เนี่ยคือแบบเยอะมากแบบดีมากอ่ะดีงามทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
We got.
Good.
Yeah, she eating it like crazy.
You can let her put on her
No, she's gonna get it on it.
dirty. But we have to sit somewhere then. เดี๋ยวต้องไปหานั่ง
We find somewhere.
ต้องไปนั่ง Which one you order?
Salted caramel down there.
Which one? อ่าพี่ริกาดกินเยอะอะ You eat a lot, that's why you have to order, right?
Yeah. Yeah.
<laughs>
I might look small, but
ฮะ
there's a big monster in here.
What do you think here in under Corona times? เป็นยังไงบ้าง ช่วง
A lot less people.
A lot less people.
Yeah, and shops that are closed, but
<laughs> คนน้อยมาก อ่าฮะทำไมต้องทำหน้าอย่างเงี้ยป๊าป๊า Why you have to make do this?
we haven't walked that far, so I don't really know <laughs> right now how it is. But from the little bit I've seen,
อะ
most things seems to be closed, and yeah,
Most things seem to be closed.
yeah,
ส่วนใหญ่ร้านปิดหมดเลยค่ะทุกคน เนาะใครจะมาเปิดเนาะ But some of them is open. It's actually they can open, right?
some of them are.
But
Yeah, you're allowed to.
oh, but they don't have like a customer, that's why.
Yeah.
แต่มันไม่ค่อยมีลูกค้าไงเขาก็เลยไม่รู้จะเปิดไปทำไม ค่าที่ but maybe but they have to pay for rent
Yeah.
แต่ว่าก็ต้องเสียค่าที่ อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกเนาะเราก็คิดไว้อะนะ <laughs> ทุกคนค่ะ นี่ ค่ะ
Oh, it's så gott.
อ่ะ มา เอาไหนล่ะ ไปยัง ฮะ <laughs> โอ้ยหนัก <laughs> เซรีน่าอร่อยไหมคะเอาให้ดูเซรีน่าอร่อยไหมคะ เซรีน่าอร่อยไหมคะ Is it good? โอ้ โหกินไหมอ่ะ
It is good.
Is it good?
She is quiet and just eating it like crazy.
<laughs> ยำยำอ๋อ ดูเห็นตัวเองเหรอ โอ้ยป้าป้า
It's
It's milk ice cream. อ่ะ
Oh, banana.
อ๋อ
You want the chocolate?
เย่มาแล้
You want chocolate?
ว Yes, please. Oh, no, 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 sorry, I mean this one.
Strawberry.
Yeah, strawberry.
Right.
Oj, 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 du börjar bli skitig.
มาแล้ว
Ja, det får man bli.
นี่ ถ้าเราพูดภาษาสวีเดนไม่ได้
Oj, är det klart?
เราก็พูดภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะ
Ja.
เขาก็ฟังรู้เรื่องนะคะ
Ja, kom igen. Oj, oj.
เดี๋ยวมาดูว่าของเปิ้ลจะเป็นยังไงเนาะก่อนจะจบไลฟ์เนาะเดี๋ยวเราดูกันก่อนเนาะ
Ska pappa hjälpa? Ja, pappa hjälpa.
นี่ดูคนเด็กๆที่เด็กๆวัยรุ่นเขาก็มาเดินกันนะคะ นี่ฮะนี่ป้าป้านางดูแลไป เราตอนนี้ what time is it now?
12 something.
12:30 เรา12 12ครึ่งเที่ยงครึ่งประมาณนี้ค่ะ ที่ไทยเป็นยังไงบ้างเนาะ5 โมงเย็นใช่ไหมทุกคน ทุกคนค่ะที่นี่มันแบบ
<laughs> Pappa snäll, ja.
มาดู
Ja, men.
ภาษาจะเป็นภาษา Swedish หมดเลย แต่เราก็ไม่ต้องไปกลัวนะคะ เราก็อ่าน เราก็ถามเขาได้หรือเราก็ชี้เลยค่ะนะคะ นี่ไอศครีมที่นี่อร่อยอ่ะ มันเป็นแบบ soft ไอศครีมอ่ะ แบบนุ่มลื่น มีหลายรสมากเลยอ่ะ อันนี้เชอร์เบตเนี่ย เลือกเอาดูดิน่ากินน่ากินทุกคน เนาะ
Ja, våga.
นี่เขากำลังทำค่ะ มันทำน่ารักข้างใน
Glassen.
เอานกโอ้ขอบคุณค่ะ thank you ลืมตัว มีการบอกขอบคุณค่ะ ลืมตัวดู Look everyone you see this?
Mm.
Look.
Och så har vi brownie salted caramel.
โอ้
Ja.
Vill du ha salted caramel eller brownie i botten?
ข้างในจะเป็น
Ta brownie.
top brownie อ๋อ you eat brownie?
Yeah.
โอ้ยลิกาดพี่ลิกาดเอาบราวนี่ช็อกโกแลตนี่ เป็นบราวนี่ช็อกโกแลตเลยของนางเว้ยเปิ้ลกินไม่ได้หรอกเปิ้ลไม่ชอบ I don't like brownie. I don't like dark chocolate.
I know,
<laughs> That's why
but I do. I love it.
ลิกาด love it คือไม่ชอบเหมือนกันเลยเปิ้ลชอบสตรอเบอรี่ข้างในจะเป็นกล้วยนะคะ banana โอเคค่ะทุกคนค่ะอ่ะ เดี๋ยวเปิ้ลต้องใช้สองมือแล้วนะทุกคนค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์นี้ไปก่อน โอเคอ่ะ everyone say goodbye to หน่อย
Bye.
Hey Selena say bye bye
Selina doesn't have time.
อ่ะโอเค
<laughs>
โอเค ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
She went to heaven.
เดี๋ยวกดปิดไม่ได้